다 져서 없는 거야? 아니면
그래도 예쁘다.
라고?
วันนี้เรากำลังจะไปที่ภูเขานะคะ <laughs> ขึ้นเขาอีกแล้ว แต่ปกติก็ไม่ได้ชอบขึ้นเขาขนาดนั้น แต่ว่าพอดีว่ามันตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ต้นไม้แล้วก็ใบไม้เนี่ยมันเปลี่ยนสีพอดี ก็เลยว่าจะไปดูสักนิดนึง ถ้าเราโชคดีเราจะได้เห็นภูเขาไฟฟูจิด้วย แต่ว่าก็แล้วแต่ครั้งที่ไปบางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นนะคะ วันนี้หน้าบวมๆนิดนึง เลยเมื่อคืนไม่ได้นอนเท่าไหร่หรือเป็นเพราะว่าวันนั้นผมวะ อ่ะ ได้ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ
아, 요즘 주식밖에 없어서 재미가 없어.
กำลังมาเปลี่ยน
가라하기를 좀 상관없고.
รถไฟ แล้วต้องซื้อข้าวขึ้นไปกินด้วยเพราะว่าที่นู่นมันไม่ขายนะคะ ไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรมีเวลาประมาณ 6-7 นาที
다 져서 없는 거야? 아니면 아직 안 준 거야?
아직.
내 근처도 못 가네.
그래? 하나만. ถึงที่ทาเกาแล้ว แล้วก็กินโดนัทไปแล้วอันหนึ่งเพราะว่าหิวมาก เดี๋ยวรอเพื่อนมาแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วนะคะ สวยอยู่นะ
아, 날씨 좋네.
tokyo보다 여기가
이긴 하다.
우와, 그래도 이쁘다. 아,
뭐가 먹고 싶은 거야? 언제 나 이걸로 해.
할까요?
제한 콜로 하지 그러면. 근데 산꼭대기에도 물 파니까.
자판기?
산꼭대기에도 있다.
있겠지?
그 중간에 물 먹어라.
중간에 있긴 해요.
이거 있잖아. 물 하나 남겨놓고 먹어라. 물리치거나 하더라 하지 뭐.
응. 그건 계속 받고 있나?
아니, 아직 안 하지. 라고? 그래, 다 왔는데 티켓 주고 찍지. 생각보다 빨리 올라갔다.
하는 거 찍어야 되는 거 아니야?
흔들린다. 춥다. 휴대폰 떨어지면 좆된다, 진짜.
괜찮.
응. 터져서 적응이 안 되네, 맞지?
ตอนนี้ถึงที่ทาเกาแล้วกำลังนั่งลิฟต์ขึ้นไปข้างบนถึงยอดนะเดี๋ยวจะต้องเดินไปอีกนิดนึงเพื่อขึ้นเขาค่ะ
안녕하세요. 안녕하세요, 아가씨.
예쁘나?
응.
음.
여기 벌레 막 있어서.
진상이네.
응.
어! 내 것도 있네.
누나들 거 찍으면 되잖아, 소스.
먹어봐.
이거 내 거 아니다.
그냥 먼저 왔다.
너무 뜨거워.
Thank you, thank you.
어? 둘 다 건강한 맛이네. 있나봐. 신기하고. 진주 다시.
เดี๋ยวเราจะลองไปทางเส้นสีดูนะคะ เพราะไม่เคยไป ทุกคนทางแย่มาก
힘들었어. 한 번씩 가보는 거지. 아, 뭘 하려네 캐거잖아.
아니야, 다른 데야.
뭐?
일본 흔들린다.
그래도 이거 우리보다 나중에 훨씬 나을 거 아니야, 이게.
형이랑 골라. 양향.
누가 봐도 괜찮은 건 다 보이겠지. 이게 약간 탑술 아니야? 너 이건 내 맛이라고 시켰어?
내 거.
너 씨 한 입만 먹고 줄 거잖아 그거. 너가 유튜브 찍으려고
어떻게
시킨 거 아니야?
아니거든.
유튜브 가고 유튜브 때문에
이거 너무
유튜브 때문에 시켰는 것 같은데 약간 이거.
아니야.
상태라.
안돼 똥 막힌다.
초등학생 같아.
너 영상 안 올렸지?
저는 올리고 있어요.
아, 그래?
잉?
코인즈 말고?
다른 유튜버 따고
아, 그래?
따로 한다.
괜찮은 거 나오겠지? 좋겠다.
나왔다.
いたしましてお待ちください。
내가 더 불안하다.
ตอนนี้เราได้ลงมาแล้วนะคะ นั่งลิฟต์ลงมาเหมือนเดิม แต่ว่าทางกลับนี่ก็คือแบบมืดมากแบบน่ากลัวเวอร์เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าทางลงจะเป็นยังไงบ้างอุ๊ยหน้ามันมากเลย <laughs> 귀신집 같지 않니? ทุกคนมันมืดมาก น่ากลัวมากเลยอะดูดิเหมือนอยู่บ้านผีสิงเลยปะลางเวอร์